ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนออาร์เซนอลพบแมนยูปรับหลังบ้านคาด สิบเอ็ด ตัวจริงผีแดงบุกรังปืนเตะถ้วย เอฟ เอ คัพ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีคิวลงป้องกันแชมป์ในศึก เอฟ เอ คัพคืนวันอาทิตย์นี้โดยจะเตะรอบ สาม ด้วยการออกไปเยือนอาร์เซนอลทีมคู่ปรับในเวทีพรีเมียร์ลีกและนี่คือชุด สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่กุนซือรูเบน อโมริมน่าจะเลือกใช้ในเกมบิ๊กแมตช์ที่สังเวียนแข้งเอมิเรตสเตเดียมซึ่งแน่นอนว่ามีการปรับเปลี่ยนบางตำแหน่งจากเกมลีกนัดแดงเดือดที่ทีมออกไปเสมอลิเวอร์พูล สองต่อสอง เมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้ว ผู้รักษาประตูอังเดร โอนาน่าเป็นเกมที่ต้องเน้นดังนั้นอโมริมน่าจะใช้บริการนายทวารชาวแคเมรูนวัย ยี่สิบแปด ปีเหมือนเดิม แบ็กทรี เลนี่ โยโร แฮร์รี่ แม็กไกวร์ ลิสโด มาร์ติเนซ โยโรมีแววเบียดมัตทาเดลิกลงตัวจริงในแผงหลังส่วนแม็กไกวร์กับมาร์ติเนซคงได้รับโอกาสต่อหลังทำผลงานดีในเกมแดงเดือด สี่ตัวแดนกลางอามาดเดียโล มาเนล อูกาเต้ ค็อบบี้ ไมนู ดีโก้ ดาโล อโมริมน่าจะปรับวิงแบ็กฝั่งขวาแค่จุดเดียวโดยนุแซมาซาอุยจะหลุดไปนั่งสำรองเพื่อหลีกทางให้อามัดส่วนด้านซ้ายเป็นดาโลมาเดิมเช่นเดียวกับคู่ตัวกลางอูกาเต้กับไมนู สองตัวรุกบรูโน่ แฟร์นันด์ อาเลฮันโด การ์นาโช การ์นาโชคงได้รับโอกาสลงปั้นเกมรุกร่วมกับกัปตันบรูโน่หลังจากลงสำรองในเกมที่แอนฟิลด์และโชว์ฟอร์มได้ดีแถมมีแอสซิสต์ หน้าเป้าโจชัวเซิร์กซีราสมุส ฮอยลุนทำประตูไม่ได้มาหกนัดติดรวมทุกรายการจึงเป็นโอกาสที่เซิร์กซีน่าจะได้พิสูจน์ตัวเองบ้าง อโมริมทราบประวัติป๋ารอดเพราะ เอฟ เอ ครับ รูเบน อโมริมกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทราบถึงประวัติของเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันตำนานผู้จัดการทีมของสโมสรที่เกือบไปไม่รอดแต่สุดท้ายพาทีมประสบความสำเร็จในถ้วย เอฟ เอ คัพจนได้สานต่อจนสร้างความยิ่งใหญ่ป๋าเข้ามาคุมยูไนเต็ดในปี หนึ่งเก้าแปดหก แต่เจอกับความยากลำบากจนแฟนบอลถึงกับขับไล่ แต่ว่าในฤดูกาล หนึ่งเก้าแปดเก้า ถึง หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ แม้ผลงานในลีกจะไม่ดีแต่ใน เอฟ เอ คัพเดินหน้าอย่างมั่นคงและเข้าป้ายคว้าแชมป์ได้สำเร็จถือเป็นการต่อลมหายใจให้ได้คุมทีมต่อกระทั่งพาทีมคว้าแชมป์เป็นว่าเล่นก่อนลาทีมไปในปี สองพันสิบสาม อโมริมกล่าวก่อนพาทีมเจอกับอาร์เซนอลว่าผมรู้เรื่องนั้นของเฟอร์กูสันผมคิดว่าตัวเองที่รักษาหน้าที่การงานเอาไว้ได้ไม่ใช่ด้วยการคว้าแชมป์บอลถ้วยแต่ด้วยการเอาชนะคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งก่อนหน้านั้น คือการชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์แฟนบอลต่างร้องตะโกนเฟอร์กี้ออกไป จากนั้นทีมก็ชนะเกมนั้น และก็ไปถึงรอบชิงชนะเลิศและคว้าแชมป์มาได้ ผมรู้เรื่องนั้นดี ผมคิดว่ามันสำคัญสำหรับอนาคตเพื่อความมั่นใจของนักเตะ สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะลงเล่นในฐานะแชมป์เก่าหลังเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ในรอบชิงชนะเลิศเมื่อปีที่แล้ว สมัยเอริกเทนฮากคุมทีม บอสเจ๋งปรามไมนูอย่าฟังเสียงอวยสื่อ รูเบน อโมริมออกโรงเตือนค็อบบี้ ไมนูว่าอย่าฟังเสียงยกยอปอปั้นของบรรดาสื่อ พร้อมย้ำเตือนให้มุ่งเน้นไปที่การพัฒนาตัวเองท่ามกลางการเจรจาสัญญาของแข้งดาวรุ่งรายนี้ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกองกลางวัย สิบเก้า ปีซึ่งมีสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด พร้อมออปชั่นขยายเพิ่มอีกหนึ่งปี ได้ลงเล่นให้กับยูไนเต็ดอย่างสม่ำเสมอตั้งแต่ที่ก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่จากอาคาเดมี่และกำลังเจรจาเพื่อขอเพิ่มค่าเหนื่อยที่ปัจจุบันรับอยู่ที่ สองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ของเขา การร่วมมือกันในแดนกลางระหว่างไมนูและมาเรลอูกาเต้ทำให้แฟนบอลปีศาจแดงเกิดความหวัง และทั้งคู่มีโอกาสได้ออกสตาร์ทร่วมกันอีกครั้งในวันนี้ ขณะที่ยูไนเต็ดต้องเดินทางไปเยือนอาร์เซนอลลงทำศึก เอฟ เอ ครับ ผมคิดว่าค็อบบี้ไมนูกำลังพัฒนาไปมากในนัดล่าสุด ผมคิดว่าพวกสื่อมักจะบอกว่าค็อบบี้ไมนูคือแข้งที่สมบูรณ์แบบแล้ว แต่ไม่ใช่เลยเขามีศักยภาพมากพอที่จะเติบโตขึ้นไปอีก อโมริมกล่าว เขาเป็นเด็กที่เก่งมากจริงๆ แต่เขาสามารถดีกว่านี้ได้อีกมาก ผมคิดว่าเขากำลังพัฒนา นักเตะทุกคนกำลังพัฒนา นักเตะทุกคนมีความสำคัญต่อผม ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม เดอ ลิกต์ชี้ผีต้องแก้ไขรับมือลูกตั้งเตะ มัทไทเดอ ลิกต์ยอมรับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจำเป็นต้องปรับปรุงการป้องกัน จากการเล่นลูกตั้งเตะที่กลายเป็นจุดอ่อนใหญ่ของทีมในเวลานี้ หลังจากพ่ายแพ้ติดต่อกัน สี่ นัดรวมถึงเสียประตูจากเตะมุมหลายครั้ง ปีศาจแดงเริ่มต้นปี สองพันยี่สิบห้า ได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการเสมอลิเวอร์พูล สองต่อสอง ที่แอนฟิลด์ ซึ่งถือเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมในเกมรับจากลูกตั้งเตะ เมื่อมองย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่ยากลำบากของยูไนเต็ด แข้งทีมชาติเนเธอร์แลนด์รายนี้ยอมรับว่าเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับทีม การเล่นงานเราด้วยจังหวะ open play นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เพราะผมรู้สึกว่าเรายืนตำแหน่งกันได้ดีนะ เดอ ลิกต์เริ่มให้สัมภาษณ์กับเอียนเออร์วิง แน่นอนว่าเกมไม่ได้ตัดสินผลจากเพียงแค่การเล่น open play เท่านั้น แต่ยังรวมถึงลูกเตะมุมด้วย เราเสียประตูจากการครอสบอลด้วย แต่เราก็พยายามปรับปรุงและพัฒนาเรื่องนี้อยู่ เตะมุมบางครั้งอาจจะมาพร้อมกับความไม่แน่นอนเล็กน้อย ซึ่งคุณต้องตัดสินใจในเสี้ยววินาที และถ้าคุณตัดสินใจผิดก็มักจะจบลงด้วยการเสียประตู เราแพ้มาสี่เกมติดต่อกันแล้ว และผมเป็นคนแรกที่บอกว่ามันไม่ดีพอ และเราต้องทำได้ดีกว่านี้มาก แต่ในเวลาเดียวกันเราก็ต้องยึดมั่นกับวิธีการเล่นของเรา เราต้องยึดมั่นกับความก้าวหน้าที่เรามีมาก่อน และพยายามหาทางออกที่เหมาะสมกับระบบเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการ ผลงานของปีศาจแดงในเกมล่าสุดที่แอนฟิลด์แสดงให้เห็นถึงฟอร์มการเล่นที่แข็งแกร่งขึ้นมากและเดอ ลิกต์ก็ยอมรับว่านี่คือสิ่งที่พวกเขาต้องพัฒนาต่อไป ผมคิดว่าวิธีเดียวที่เราจะผ่านไปได้คือการทำงานหนักพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นและเชื่อว่าเราสามารถทำผลงานได้ตามที่ต้องการเราได้รับการสนับสนุนอย่างล้นหลามจากแฟนๆแม้กระทั่งในช่วงเวลาที่เลวร้ายดังนั้นผมจึงไม่กังวลเรื่องนั้นแต่ผมคิดว่าเราสามารถกลับมาอยู่ในเส้นทางได้อีกครั้งและผมบอกได้เพียงว่าเราจะทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้ในแต่ละสถานการณ์และหวังว่าจะได้ผลงานที่ต้องการในเร็วๆนี้ ต้องลุ้นอิบรารับดีลแรชฟอร์ดยากพอตัว ซลาตัน อิบราฮิโมวิชอดีตกองหน้าคนดังและที่ปรึกษาระดับอาวุโสของเอซีมิลานสโมสรชั้นนำของศึกเกาโชเซราอิตาลียอมรับว่าการเจรจาเพื่อดึงมาคัสแรชฟอร์ดมาร่วมทีมให้ได้คงเป็นเรื่องยากในระดับหนึ่งแรชฟอร์ดตกเป็นข่าวกับมิลานอย่างต่อเนื่องตลอดช่วงหลายวันที่ผ่านมาหลังจากเขาไม่มีชื่อติดทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลายนัดโดยที่อิบราฮิโมวิชก็เคยเล่นร่วมกับแรชฟอร์ดมาแล้วในตอนที่เจ้าตัวอยู่กับปีศาจแดง อิบราฮิโมวิชเผยว่าผมรู้จักเขาเป็นอย่างดีผมเคยเล่นร่วมกับเขาตอนที่เขายังอายุน้อยๆตอนนี้เขาโตเป็นผู้ใหญ่แล้วและเป็นนักเตะที่มีชื่อเสียงพอตัวเขาทำเรื่องที่ยอดเยี่ยมได้หลายอย่างกับที่ยูไนเต็ดและตอนนี้ที่นั่นคือต้นสังกัดของเขา มิลานคือหนึ่งในสโมสรที่ใหญ่ที่สุดของโลกทุกคนต่างก็อยากมาเล่นที่นี่กันทั้งนั้นแต่นี่จะเป็นปฏิบัติการที่ยากลำบากเราจะมาดูกันว่าจะสามารถโน้มน้าวใจเขาได้หรือไม่ ดอร์ทมุนด์ไม่ยอมหวังปาดมิลานคว้าเสียแรชโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กำลังพยายามอย่างเต็มที่เพื่อเอาชนะเอซีมิลานและบาร์เซโลนาในการคว้าตัวมาคัสแรชฟอร์ดไปร่วมทีม สัปดาห์นี้จะมีการพูดคุยเพิ่มเติมกับตัวแทนของแรชฟอร์ดโดยทีมจากบุนเดสลีกามีความสัมพันธ์ที่ดีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและต้องการทำข้อตกลงในแบบที่เคยคว้าตัวเจดอนซานโชไปร่วมทีมเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ในช่วงที่ผ่านมาสลาตันอิบราฮิโมวิชผู้บริหารของเอซีมิลานได้ยืนยันความพยายามของพวกเขาโดยเสริมว่าผมรู้จักมาคัสดีผมเคยเล่นกับเขาตอนที่เขายังเป็นดาวรุ่งมันไม่ใช่การดำเนินการที่ง่ายแต่เรายังไม่ได้คุยกับเขาเลย เราจะรอดูว่าเราจะคุยกับเขาได้ไหมดอร์ทมุนด์ใกล้ที่จะสรุปการขายดอนเยลมาเลนให้กับแอสตันวิลล่าแล้วและได้หารือถึงการยืมตัวคานี่ชุกวูเมกาของเชลซีและเควินชาเด้ของเบรนท์ฟอร์ด แต่แรชฟอร์ดคือเป้าหมายหลักของพวกเขา แรชฟอร์ดพร้อมถูกส่งไปยืมตัวหลังจากหลุดออกจากแผนการทำทีมของรูเบน อโมริมผู้จัดการทีมยูไนเต็ดยูไนเต็ดประเมินค่าตัวแรชฟอร์ดไว้ที่ราวๆหกสิบล้านปอนด์ในขณะที่เขาได้รับค่าเหนื่อยกว่า สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ข้อตกลงนี้อาจคล้ายคลึงกับข้อตกลงที่ดอร์ทมุนด์ยืมตัวซานโชมาจากแมนยูไนเต็ดในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลที่แล้วโดยในครั้งนี้พวกเขาจะจ่ายเงินเพิ่มตามความสำเร็จและผลงานที่แข้งผู้ดีลงสนาม พอสโคตำนานกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่าเรื่องสมัยที่ตัวเองเข้ามาอยู่กับสโมสรและลงซ้อมครั้งแรกซึ่งสุดท้ายจบลงด้วยการโดนเผาเครื่องยับเยิน อดีตมิดฟิลด์คนดังอยู่กับปีศาจแดงตั้งแต่เป็นเยาวชนและค้าแข้งยาวนานกว่า ยี่สิบ ปี กระทั่งแขวนสตั๊ดพร้อมประสบความสำเร็จมากมายและได้รับการยกย่องเป็นหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดในโลกสโคเล่าเรื่องราวเมื่อครั้งก้าวขึ้นมาผ่านทางเดอะเทเลกราฟว่าผมรักที่นี่นั่นคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่างมีความทรงจำมากมายเป็นที่ที่คุณก้าวขึ้นมาสู่ระดับที่สูงขึ้นมีการทาสีเพิ่มเติมเล็กน้อยแต่ตัวอาคารยังเหมือนเดิมสนามก็ยังเหมือนเดิมทุกครั้งที่ผมไปที่นั่นผมนึกถึงเราทุกคนที่วิ่งจ็อกกิ้งไปมา ปีเตอร์ชไมเคิลนำหน้าอยู่เสมอกับไบอัน ร็อบสัน ดิออน ดับลิน อังเดแคนเชสกี้หนึ่งในการซ้อมครั้งแรกๆของผมที่นั่นผมเพิ่งอายุ สิบเจ็ด ปีและถูกขอให้เล่นเป็นแบ็กซ้ายและสโมสรเพิ่งเซ็นสัญญากับแคนเชสกี้ ทีมชุดใหญ่ไม่มีเกมดังนั้นเขามาร่วมเล่นด้วยผมไม่ใช่แบ็กซ้ายเราไม่รู้จักเขามากนักในตอนนั้นเรารู้แค่ว่าเขาเป็นปีกที่พลิ้วมากเขาเล่นงานผมเละเลยผมรับมือกับเขาไม่ได้ เราอยู่ในสนามหนึ่งทีมสำรองอยู่ในสนามหนึ่งและพวกชุดใหญ่ก็อยู่อีกสนามหนึ่งซึ่งคุณจะแอบมองเสมอเมื่อคุณอยู่ในทีม ยู สิบแปด และคิดว่านั่นคือที่ที่ฉันต้องการอยู่ฮันต้องการไปอยู่ในทีมของจิมไรอันฉันต้องการไปอยู่ในทีมสำรองและจากนั้นคุณก็ไปถึงจุดนั้นและคิดว่าใช่แล้วฉันต้องการอยู่ในทีมชุดใหญ่การซ้อมครั้งแรกของผมคือการซ้อมยิงประตูกับจิมเลตันมาร์คฮิวก็อยู่ในทีมไบรอันร็อบสันด้วย มันเหมือนกับพวกเราตอนที่ปอป็อกบาหรือเจสซี่ลินการ์ดก้าวขึ้นมาคุณต้อนรับพวกเขาแต่ถ้าทัศนคติของพวกเขาไม่ถูกต้องมันเป็นเรื่องของการกำหนดมาตรฐาน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ